ภาคใต้สันติสุขทั่วหน้า เปิดตาเปิดใจโลกสดใส เมตตาสามัคคีจริงใจ เข้าถึงเข้าใจพัฒนา
จับมือร้อยใจ
นี่คือโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตำบลตาลีอาย อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี บนพื้นที่หลายร้อยไร่ ซึ่งทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้น การดำเนินงานในโครงการประกอบด้วยกิจกรรมทางการเกษตร ปศุสัตว์หลายด้าน หนึ่งในนั้นก็คือการปลูกหมากแดง ซึ่งหมากแดงเป็นพืชในตระกูลปาล์ม ขึ้นได้ดีในป่าพรุ มีแพร่กระจายอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง เช่นจังหวัดนราธิวาสและปัตตานี การขยายพันธุ์หมากแดงของฟาร์มตัวอย่าง ทำโดยนำเมล็ดพันธุ์ที่สุกแก่มาเพาะและการแยกหน่อ การเพาะเมล็ดพันธุ์ทำให้ได้ต้นกล้าจำนวนมากในคราวเดียวกัน เมล็ดพันธุ์หมากแดงใช้เวลาในการงอกนานระหว่าง สี่ถึงหก เดือน
ส่วนนี้จะเป็นส่วนของแปลงเพาะชำกล้าไม้ครับ ออยู่ในโครงการธนาคารต้นไม้ภายในฟาร์ม ส่วนนี้จะเป็นต้นกล้าหมากแดง ซึ่งต้นกล้าหมากแดงเนี่ยเราได้นำเมล็ดพันธุ์มาจากศูนย์การศึกษาพิกุลทองครับจากจังหวัดนราธิวาสนำมาเพาะขยายพันธุ์ แปลงนี้มีอยู่ประมาณหนึ่งแสนต้นครับ สำหรับฟาร์มตัวอย่างตาลีอายครับเรามีส่วนที่ทำให้ พื้นที่บริเวณ รอบๆฟาร์มเป็นป่าไม้ครับเพราะว่าเรามีโครงการปลูกต้นไม้รักษาโลกร้อนครับ โดยการสนับสนุนจาก กรมพัฒนาที่ดินสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดปัตตานีครับ
นอกจากนี้ในฟาร์มตัวอย่างยังมีการทำปุ๋ยหมักเพื่อใช้ประโยชน์ในฟาร์มต่อไป โดยการนำเอาเศษซากหรือวัสดุต่างๆที่ได้มาจากพืชมากองรวมกัน รดน้ำให้มีความชื้นพอเหมาะ หมักไว้จนกระทั่งเศษพืชหรือวัสดุเหล่านั้นย่อยสลายและแปรสภาพ กลายเป็นปุ๋ยหมัก วิธีการหมัก มีการใส่เชื้อจุลินทรีย์เพิ่มเติมลงไปในกองปุ๋ย เพื่อเสริมเชื้อจุลินทรีย์ที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติ เกษตรกรในพื้นที่ฟาร์มตัวอย่าง มีรายได้จากการเป็นคนงานภายในฟาร์ม และยังเป็นการเพิ่มความรู้ในการทำการเกษตร ในวันนี้พื้นที่โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เนื่องมาจากน้ำพระทัยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีต่อราษฎรของทุกพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้
อัสสลามุอะลัยกุม เมืองไทยให้สันติสุข